กินไก่ทุกวันดีจริงไหม ข้อควรรู้เพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์ ไก่คือแหล่งโปรตีนที่ยอดเยี่ยมแต่อะไรที่มากเกินไปย่อมมีผลเสีย หากกินไก่ทุกวัน โดยเฉพาะส่วนที่มีไขมันสูง หรือปรุงแบบทอดอาจเสี่ยงต่อโรคหัวใจ และไขมันในเลือดแถมยังเพิ่มโอกาสได้รับสารตกค้างเช่นฮอร์โมนในเนื้อไก่บางชนิดอีกด้วย ทานหนังไก่ หรือเมนูทอดร่วมกับน้ำจิ้มบ่อยๆ เสี่ยงรับแคลอรี่เกินจำเป็น ลองเปลี่ยนมาปรุงไก่ด้วยวิธีต้มหรือนึ่งพร้อมเลี่ยงส่วนที่มีไขมันมากอย่างปีกหรือหนังจะช่วยให้ได้รับโปรตีนเต็มที่ โดยไม่เพิ่มภาระต่อสุขภาพ อย่าลืมว่าการกินอาหารซ้ำๆ อาจทำให้ร่างกายขาดสารอาหารจากแหล่งอื่น ลองเพิ่มปลาเต้าหู้หรือธัญพืช ในมื้ออาหารเพื่อสร้างสมดุลสารอาหาร และลดความเสี่ยงของโรคที่มาจากการบริโภคเนื้อสัตว์ชนิดเดียวในปริมาณมากเกินไป การกินไก่ทุกวันไม่ได้ผิดแต่อยู่ที่วิธีเลือก และปรุงเลือกไก่ที่สะอาดปลอดฮอร์โมน และจับคู่กับผักผลไม้มื้อหลักเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น สุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่การเลือกอาหาร ถ้าอยากรู้เคล็ดลับอาหารอื่นๆเพิ่มเติมกดติดตามเราพร้อมคอมเมนต์ว่าสิ่งใดน่าทำวิดีโอต่อแล้วมาใส่ใจสุขภาพไปด้วยกัน